สวัสดีครับ
วันนี้มาเปิดตัว
ครับผมวันนี้มาใช่วันนี้มาเปิดด้อมครับด้อมชื่อว่าเซรามายนะครับด้อมผิวดีของคนรักเซราวีนะครับผมโดยแกนนำหัวหน้าด้อมนะครับจะมีโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับแล้วก็
เปิดด้อมหนึ่ง
พี่นุนิวนะครับผมใช่
เออ โดยปกติโฟแบบดูแลรักษา การเป็นหัวหน้านอบด้อมของเรายังไง
ก็หัวหน้าด้อมใช้ CeraVe ครับผมก็อยากให้ลูกด้อมนะครับทุกคนนะครับใช้
<laughs>
CeraVe ตามกันนะครับเพราะว่าส่วนของผมเนี่ยจะแนะนำเป็นตัวโลชั่นครับ CeraVe โลชั่นครับแล้วก็ CeraVe ครีมครับเพราะว่า ตัว CeraVe เนี่ยมี ceramide 3ชนิดเลยครับมี ceramide 1 ceramide 2แล้วก็6-2นะครับผมช่วยทำให้ประกันผิวเนี่ยเราแข็งแรงใช่ก็ใช้กันเยอะ
ซึ่งโดยปกติโฟเป็นคนที่ต้องแต่งหน้าตลอดอะไรเงี้ยมันมีปัญหาไหมเรื่องผิวหน้า
ก็ใช่ครับเพราะว่าด้วยควัน PM 2.5 ด้วย ที่อยู่ในห้องแอร์เยอะด้วยทำให้ผิวเรา ไม่ fresh แล้วก็ผิวเราแห้งกร้านเลยก็อยากแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยครับ CeraVe ทั้งโลชั่นแล้วก็ครีมเลยครับทาตัว
เรียกแฟนๆมาอยู่ในด้อมเราหน่อยสิ
ใช่ครับก็ชวนแฟนๆทุกคนนะครับด้อมคุณหนูหรือว่าด้อมไหนก็ตามนะครับก็สามารถสมัครเข้าด้อมนี้ได้นะครับผมด้อมเซรามายด้อมผิวดีของคนรัก CeraVe นะครับ
อ่า อ่ะวันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
ร่างกาย
ครับก็ขอบคุณมากมีหลายคนเป็นห่วงว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่สบายแหละครับเพราะว่าพักผ่อนน้อยครับใช่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วครับ
อืม ตอนนี้คือตอนที่เข้าโรงพยาบาลคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรอะ
ก็ คือมันทีเดียวพร้อมกันหมดเลยครับด้วยพักผ่อนน้อยด้วยใช้งานร่างกายตัวเองหนักด้วยครับแล้วก็ มีเขาเรียกว่าผมเป็นคนแพ้ขี้แพ้อยู่แล้วแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็มีผื่นตามตัวอะไรเงี้ย ซึ่งมันรวมกันมาทีเดียวอะไรเงี้ยก็เลยแบบหนักเลยอะไรเงี้ยก็เลยต้องเข้าโรงพยาบาล
แปลว่าแล้วด้วยช่วงอากาศตอนนี้บ้านเราอากาศไม่ค่อยดีด้วย
ใช่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยครับใช่
แล้วที่ผ่านมาโฟร์ดูแลตัวเองยังไงบ้างเพราะว่า เราก็ทำงานหนักไอ้นี่
ก็ที่ผ่านมาก็พยายามเนี่ยแหละครับพยายามพักผ่อนให้พอพยายามออกกำลังกายให้พอครับช่วงนี้ ก็เลยแบบแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอนให้พออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าป่วยนิดหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
อย่าง เมื่อวานนี้ก็คือแอดมิท
ใช่ครับใช่ๆ
แล้วมันดีขึ้นไหมได้พักผ่อนได้
ก็ เริ่มโอเค <coughs>
โอเคค่ะ
ก็ <chuckles> คือก็ยังมีนิดหน่อยครับแต่ว่าเริ่มดีขึ้นแล้วครับจากเมื่อวานดีขึ้นเยอะมากๆเลยเพราะว่าเมื่อวานไม่ไหวจริงคือ จะรู้ร่างกายตัวเองว่าเอออันไหนไหวไม่ไหวแต่คือ2 วันก่อนอะไม่ไหวจริงๆครับคือต้อง cancel งานแล้วก็พักผ่อนที่โรงพยาบาลครับใช่
แต่เหมือนก่อนหน้านี้โฟร์ก็คือเหมือนแบบ
ใช่
เป็นคนที่แบบพยายาม
ใช่
แรงตลอดนะ
ใช่ก็ยังแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมตัวเองไม่สบายเพราะว่าปกติก็ไม่ค่อย ไม่สบายเลยครับแต่ว่า คือที่ผมบอกพี่อะ มันเริ่มสัญญาณมันเริ่มเตือนตอนที่งาน2-3 วัน4 วันก่อนอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออร่างกายมันเริ่มแบบไม่เหมือนเดิมแล้วพอทำอะไรแล้วเริ่มเหนื่อยขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเนี่ยมาถึงช่วง2-3 วันก่อนคือรู้เลยว่าตัวเองไม่ไหวแล้วต้องพักผ่อน
คุณหมอว่ายังไงบ้างคะ ก่อนที่จะออกมา
ก็มี <chuckles> หลายเขาเรียกอะไรหลายหลายอย่างอะครับใช่มันรวมกันทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อืม
มันค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ
คุณหมอบอกไหมคะว่าแบบช่วงนี้อาจจะต้องห้ามอะไรหรือต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละครับก็ต้องพักผ่อนเพียงพอแหละเป็นเรื่องปกติแล้วแหละครับใช่ที่ต้องทำ
แล้วเราสามารถไหมอ่ะ
ก็พยายามครับพยายามแบ่งครับให้มันพอได้
เออแต่ตอนนี้ก็คือ
ใช่ครับ
ร่างกายกลับมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็
โอเค
<coughs> ประมาณ
โอเค
ประมาณ70%ครับค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
โอเค อืม
ครับ
เห็นกำลังใจจากแฟนๆ
เห็นนะครับเห็นครับ ก็มีลูกค้ามีแฟนๆใช่ไหมที่เขาติดแฮชแท็กอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปอ่านแล้วก็มีลูกค้าส่ง <coughs> ส่งผลไม้ไปกินเยอะมากรู้สึกว่าน้ำตาลจะขึ้นแทนแล้วจะเป็นเบาหวานแล้ว
เพิ่มวิตามินไงจะได้
ใช่ก็ผมก็นั่งกินผลไม้ทั้งวันจนดีขึ้นเลยครับก็ขอบคุณ
ร่างกายกลับมาเร็ว อ่า
ลูกค้าที่เป็น ผมเป็นพรีเซนเตอร์ทุกคนนะครับขอบคุณที่เป็นห่วงครับแล้วก็ทุกคนผมก็กินผลไม้ทุกคนเลยครับ ใช่
แต่ว่าคือวันนี้ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบเอ้ย ออกมางานก่อนแล้วค่อยกลับเข้าไปคือจริงๆคุณหมอให้ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับผมใช่ครับ ใช่
<laughs> แต่ตอนนี้คืองานก็ ยังได้เลย
ได้ครับทำงานได้ตกปกติครับตามปกติครับเรื่องเสียงนิดหน่อยครับที่เวลาร้องเพลงจะไม่ค่อยร้องไม่ค่อยได้ครับ
ก็คือช่วงนี้อาจจะต้องพักเบรก
ใช่
งาน
ไม่พักไม่พักไม่พัก
ไม่ใช่หมายถึงร้องเพลงไม่พักไม่พัก ฉันชอบฉันชอบ
<laughs>
ไม่พัก
ครับเลี้ยงดูพ่อแม่ครับ
อ่า
ยังมีแรงไหวครับ
มีกำลังใจเห็นว่าเพื่อนจมนส่ง ขนมไปให้กิน
อ่าใช่ครับใช่ครับก็มี
เขารู้ก่อน เขารู้ก่อนหน้าไหมคะว่าเราหรือรู้พร้อมข่าว
อ่า ก็จะรู้พร้อมๆกันครับเพราะว่าก็ไม่ได้บอกใครคือหลังจากทำงานเสร็จปุ๊บอะแล้วก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ร่างกายไม่ค่อยไหวแล้วเวลาแบบตอนอาบน้ำเสร็จแล้วมานอนอะแล้วรู้สึกปวดหัวมากครับปวดหัวมากก็เลยบอกให้แม่พาไปโรงพยาบาลก่อน
ก็คือตอนแรกคือไม่ได้คิดจะออกไป
ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอเพื่อนรู้เขาส่งกำลังใจ
ใช่เพราะว่ามีงาน วันต่อไปมีงานกับเจมีไนน์ปอนด์ภูวินด้วย
อ๋อ
เออก็เลยต้อง cancel ไปก่อนเพราะว่าไม่ไหวครับ
เขาให้กำลังใจยังไงบ้างคะ
ก็นี่แหละก็ส่งอะไร
ใช่ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอเดี๋ยวจะกลับมา
เดี๋ยวรอเต็มร้อยครับ
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรผมแข็งแรงอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง
โอเคนะคะขอบคุณนะ
ครับผมได้ครับ อ๋อถามแค่นี้เลยเหรอฝากผลงานด้วยนะครับผมจะมีหนัง ซีรีส์
ยังไงเดี๋ยวได้เจออีกค่ะอินเสิร์ต เรื่องเยอะเรื่องเยอะ